เพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมคะ ว่าจริงๆ แล้ว มนุษย์เราเล็กแค่ไหนในจักรวาล เราใช้ไฟฟ้า ดูหนัง เล่นมือถือ แต่ก็แค่ใช้พลังงานจากเสี้ยวเล็กๆ ของดาวเคราะห์ แล้วถ้าถึงวันที่เราควบคุมพลังงานของทั้งโลกได้ล่ะคะ หรือยิ่งไปกว่านั้น ทั้งดวงอาทิตย์ หรือแม้แต่กาแล็กซี่ มนุษย์เราจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน ในปี 1964 มีนักดาราศาสตร์ชาวโซเวียต ชื่อนิโคลาย คาดาเชฟ เสนอไอเดียง่ายๆ แต่ชวนอึ้งว่า เราอาจวัดความก้าวหน้าของอารยธรรมด้วยพลังงานที่ควบคุมได้ เขาแบ่งไว้เป็น 3 ระดับหลักๆ ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่กระนั้นเอง ยิ่งระดับสูงขึ้น ความเป็นมนุษย์ก็ยิ่งเบาบางลงเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า planetary civilization คืออารยธรรมที่สามารถใช้พลังงานจากดาวเคราะห์ตัวเองได้ทั้งหมด ทั้งแสงแดด ลมทะเล ฟ้าผ่า แม้แต่ความร้อนจากใจกลางโลก ทว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องมีเทคโนโลยี หากเป็นเช่นนั้น มนุษย์ต้องควบคุมพายุ หยุดแผ่นดินไหว สั่งฝนได้ตามใจ ซึ่งตอนนี้เรายังอยู่ที่แค่ระดับ 0.7 เท่านั้นเองค่ะ ต่อมาระดับที่ 2 อารยธรรมที่สามารถควบคุมพลังงานของดาวฤกษ์ได้ทั้งดวง บางคนเรียกขั้นนี้ว่า อารยธรรมสุริยะ เพราะพวกเขาจะสร้างโครงสร้างขนาดมหึมาอย่างไดสันสเฟียร์เพื่อห่อหุ้มดวงอาทิตย์และดูดพลังออกมาใช้ทั้งหมด อย่างไรก็ดี หากเป็นเช่นนั้นจริง พลังงานก็จะไม่มีวันหมด เครื่องจักรจะสร้างเครื่องจักรใหม่ และเผ่าพันธุ์นั้นอาจมี AI ที่ฉลาดกว่าเรา จนเราเทียบไม่ติดเลยก็ได้ค่ะ ระดับสุดท้ายที่ Kardashev เสนอไว้ Type 3 Galactic Civilization นี่คืออารยธรรมที่สามารถควบคุมพลังงานของทั้งกาแล็กซี่ได้ กระนั้นเองคำถามที่น่ากลัวก็ตามมาค่ะ ถ้าเผ่าพันธุ์แบบนั้นมีอยู่จริง แล้วเขาอยู่ที่ไหน หรือว่าเขาซ่อนตัวจากอารยธรรมเล็กๆ อย่างพวกเรา หรือเราเล็กเกินไปจนเขาไม่สนใจจะมองเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ Kardashev Scale บอกเราไม่ใช่แค่ใครมีพลังมากกว่า หากแต่เต็มไปด้วยคำเตือนว่าพลังที่มากขึ้น เท่ากับความรับผิดชอบที่หนักขึ้น อย่ากระนั้นเลย ถึงแม้เรายังไม่ควบคุมพลังของโลกได้ แต่ทุกวันที่เราเลือกใช้พลังงาน เราก็กำลังเปลี่ยนแปลงชะตาของอารยธรรมอยู่แล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ถ้าต้องเลือกเส้นทางของมนุษย์ ระหว่างอารยธรรมที่ควบคุมพลังงานได้ทั้งระบบดาว กับอารยธรรมที่ทำลายตัวเองก่อนจะไปถึง จะเลือกเป็นแบบไหน